มนัสสะ อุสสันนะตายะ มนุสสา ชื่อว่าเป็นมนุษย์ เพราะมีใจสูง สวัสดีวันจันทร์ คติธรรม 5 ประการ อยู่คนเดียวอย่างสงบดีกว่าไปคบกับคนพาล คอยตักเตือนตัวเองดีกว่าคอยเพ่งโทษผู้อื่น ทำความดีแล้วดังดีกว่าถูกชังเพราะทำชั่ว ยอมลำบากเมื่อตอนต้นดีกว่ายากจนตอนหลัง เป็นอยู่อย่างหมดหวังคือการขุดหลุมฝังตัวเอง บทสวดมนต์ส่งเทวดากลับวิมาน ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโน เอตตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส โอวาทธรรมพระสุปฏิปันโน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี วันนี้ก็จะขอพูดเรื่องการทรงฌาน เป็นส่วนฌานโลกี จะเป็นระดับฌานชั้นไหนก็ตาม ย่อมมีผลทำให้คนเข้าถึงพระนิพพานได้ ขึ้นชื่อว่าความทุกข์ ทุกอย่างที่มันมีขึ้นมานี้ ก็เพราะอาศัยตัณหาเป็นสำคัญ นี่เราพูดกันสายสุขวิปัสสโก จะให้ฌานสูงฌานต่ำไม่สำคัญ เอาจิตสบายกัน เมื่อจิตสบายดีแล้วมีอารมณ์เป็นสุข ถ้าท่านชอบคลิปนี้ กรุณาโปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องจากพุทโธสู่นิพพาน เพื่อเป็นกำลังใจคณะผู้จัดทำ ขอขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้